ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะมาต้มมันกันก่อนมันนี่เราจะใช้มันฝรั่งนะครับก่อนอื่นเลยปอกเปลือกก่อนนะฮะ หั่นให้เป็นชิ้นไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับถ้าเล็กเกินไปเนี่ยเวลาต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้มันกักน้ำระหว่างชิ้นที่มันติดติดกันเนี่ยนะฮะถ้าใหญ่เกินไปมันก็จะสุกช้าอย่างนั้นเนี่ยเอาหน้าตาประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอาหม้อมา ใส่เกลือเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำเย็นกันนะฮะ น้ำไม่ต้องใส่เยอะจนเกินไปนะครับ ระหว่างที่เรารอมันนะครับตอนนี้ก็จะมาทอด Bacon ครับ เราจะหั่นให้มีความหนาประมาณ1เซน เสร็จแล้วครับใส่ตัว Bacon ที่เราหั่นแล้วเนี่ยลงไปในกระทะเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยกระทะที่เป็นกระทะเย็นๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้าอยากจะให้ Bacon ของเรากรอบเนี่ยครับใส่น้ำไว้นิดนึงฮะมันจะช่วยทำให้ไขมันเนี่ยมันถูกสกัดออกมาง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็ทำให้ตัว Bacon ของเรากรอบระหว่างที่เรารอ Bacon นะครับผมก็จะมาหั่นมอสซาเรลล่าชีสครับอันนี้ผมแนะนำให้ใช้เป็นแบบก้อนหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็จะใส่เข้าไปในตรงกลางของ croquette ของเราครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับเราจะมาเตรียมส่วนผสมชุบเกล็ดขนมปังดีกว่าเนาะตัวเกล็ดขนมปังเนี่ยเราจะใช้ตัวอ่างผสมที่มันใหญ่นิดนึง เวลาเราคลุกมันจะได้ไม่กระเด็นฮะ ตรงกลางก็ใส่ไข่ไก่ลงไป ส่วนอันที่เป็นไข่ไก่นะครับเราจะใส่เกลือไปนิดนึงครับเวลาเราตีให้มันเข้ากันเนี่ยมันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะนี่ใส่เกลือไปแล้วนะครับเราก็จะตีให้ไข่ไก่เข้ากัน ตอนนี้เรามี Bacon ที่กำลังทอดอยู่นะครับแล้วก็มันที่กำลังจะสุก อันนี้ผมแนะนำว่าให้มีอีกหม้อหนึ่งที่เป็นหม้อที่ใส่น้ำมันแล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆไว้เลยนะครับเวลาเราทำทุกอย่างเสร็จเราจะได้พร้อมทอดได้เลย ตอนนี้ Bacon นะครับก็กรอบแล้วเราก็จะเอาแต่ตัว Bacon ออกมานะครับแล้วก็เก็บน้ำมัน Bacon ไว้เล็กน้อยอันนี้นะครับเราก็ทิ้งไว้ที่บนกระทะก่อนได้เลย อันนี้เราจะตักมันขึ้นมานะครับแล้วก็มาทิ้งไว้ให้มันแห้งสักครู่นะครับให้มันระเหยไอน้ำออกไปนะ แล้วเราก็พร้อมที่จะใส่เนยนะครับอันนี้น่าจะได้ประมาณ1ช้อนชาครึ่งนะฮะประมาณนั้นแล้วก็ใส่นมลงไปอันนี้จะทำให้มันเป็นของเหลวมากยิ่งขึ้นเสร็จแล้วก็บี้บดได้เลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะใช้ฟู้ดมิลก็ได้นะครับที่บดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราอยากจะทำวิธีแบบธรรมดาธรรมดาให้เผื่อคุณผู้ชมเนี่ยมีอุปกรณ์เนาะ เสร็จแล้ว croquette นี้นะครับเราต้องการเนื้อส่วนผสมที่มันเนียนเราดังนั้นเนี่ยเราก็จะเอามาผ่านตะแกรงสักทีหนึ่งนะครับทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเนียนขึ้นฮะ อันนี้คือมันที่เราเอาไปผ่านตะแกรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะได้เนียนๆอย่างนี้ตอนนี้เราก็จะเริ่มมาปรุงรสชาติของมันหมดละก่อนอื่นอย่างแรกเลยเราก็จะใส่ Bacon เข้าไปใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บไว้เป็นตัวแต่งหน้านะฮะ นอกจาก Bacon แล้วเราก็จะใส่ไข่แดงไข่ไก่ด้วยเดี๋ยวแยกไข่แดงมาก่อนนะครับ ใส่ลงไป Bacon มีความเค็มอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็จะเพิ่มเกลือเข้าไปนิดนึง อันนี้เราลองคนดูก่อนครับว่าส่วนผสมของเราเนี่ยมันได้ความหนืดที่พอเหมาะหรือยังอย่างเงี้ยผมว่าโอเคละเราก็จะซอยตัวต้นหอมใส่ลงไปเป็นอย่างสุดท้าย ใส่ประมาณ1ช้อนชานะครับอย่างที่เมื่อกี้เราคุยไว้ตอนต้นนะว่าจะแอบใส่น้ำมัน Bacon ไปนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความมันความหอมได้นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปั้นให้เป็นลูกแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เอามันบดออกมาก็ปั้นให้เป็นลูกไซส์ที่เราต้องการนะครับเอาตัวชีสมอสซาเรลล่าเมื่อกี้ครับใส่เข้าไปตรงกลาง ปิดให้เรียบร้อยครับเสร็จแล้วก็เอาลงไปในแป้งอเนกประสงค์ได้เลย เอาตัวแป้งเนี่ยครับมากลบลงไปเลยปั้นให้มันกลมๆนะครับผมจะใช้วิธีแบบหมุนๆกลิ้งๆตบๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สุดท้ายพยายามเคาะให้ตัวแป้งเนี่ยมันติดอยู่แค่ผิวๆก็พอนะครับไม่เอาเยอะจนเกินไปตอนนี้หน้าตามันจะเริ่มใกล้กลมแล้วนะครับก็เอามาใส่ในตัวไข่อันถัดไปเลย ไข่เนี่ยให้เคลือบนะครับแล้วก็ไปใส่ในขั้นตอนสุดท้ายเลยครับ และนี้นะครับก็คือ croquette ที่เราชุบเกล็ดขนมปังเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ก็พร้อมทอดแล้วครับ คนเบาๆนะครับให้ตัวโครเก้เนี่ยได้รับความร้อนที่ทั่วถึงนะสีออกมาจะได้เท่ากันฮะ นี่คุณผู้ชมออกมาเป็นสีเหลืองทองนะครับอย่างนี้ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอให้มันสะเด็ดน้ำมันสักนิดนึงนะครับแล้วเราก็พร้อมที่จะเอาไปจัดจานแล้วครับ เสร็จแล้วครับเราก็จะโรยด้วยเบคอนกรอบที่เมื่อกี้เราทอดไว้ก็มีทั้งข้างในข้างนอกเลยนะครับ สุดท้ายเพิ่มสีเขียวครับใส่ต้นหอมซอยลงไป เรียบร้อยแล้วครับชีสเบคอนโครเก้ครับ